อัดเฟืองให้งัวแล้วพี่น้องมึงแน่พุ่นน่ะ เกี่ยวข้าวไปหลายมื้อแล้วเพราะนี่อัดเฟืองอยู่ อัดเฟืองให้งัวก่อน ไว้เฟืองงัวกินยามฝนพี่น้อง มาเด้อมาหาขนเฟืองซอยกันบัดนี้นะ หลายก้อนเลยล่ะพี่น้องเอ้ยให้เดียวนี่ก็สิได้แค่ร้อยก้อนพุ่นละนี่นะ เขามันงามเฟืองมันหนา จนค่ำแล้วโอ้ ไปอัดทงอื่นอยู่ <coughs> อัดกับก้อนยาวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งก้อนเฟือง เออพี่น้องโอ้ย แบบยาว ก้อนละสิบบาทเด้อนี่พี่น้องก้อนละสิบบาท แบบยาวเด้อนี่นะ นี่พุ่นนะทั้งใหญ่ทั้งยาว ก้อนละสิบบาท อ๋อ